สวัสดีค่ะ พบกันเวลาเดิม 5 โมงเย็นของทุกๆวันกับช่องเปิดกรุพระขายถูก นี่ก็จะเป็น EP ที่ 416 แล้วนะคะ ก่อนอื่นก็จะต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็มาอุดหนุนพระจากทางช่อง ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 082-754-7110 หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 082-754-7110 ค่ะอย่าลืมนะคะ สนใจองค์ไหนชอบองค์ไหนรีบโทรรีบทักนะคะ วันนี้ก็มีพระสวยๆ พระเก็บพระสะสมมาฝากกับทุกๆท่านมากมายเลยค่ะ แต่จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมไปดูกันเลยค่ะ องค์แรกในวันนี้ก็จะเป็นเหรียญพระสังกัจจายปี 2519 วัดวิหารขาว หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองปลุกเสกกระไหลทอง ต่อโค้ดสภาพสวย สวยเดิมนะคะ น่าเก็บน่าสะสมค่ะ เหรียญนี้ก็จะค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะคะ แต่สวยมากนะคะ กระไหลทองเต็มค่ะ สำหรับเหรียญพระสังกัจจายนะคะ วัดวิหารขาวหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะคะ ปลุกเสกกระไหลทองสวยๆ เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 950 ค่ะหายากนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญไก่เนื้อเงินลงยาพิมพ์ใหญ่ หลวงปู่สวงวัดถ้ำพรหมสวัสดิ์รุ่นเสาห้า จังหวัดลพบุรี ต่อโค้ดหมายเลข 45 สภาพสวย สภาพสวยเดิมนะคะ น่าเก็บน่าบูชาค่ะ เป็นเหรียญเงินลงยานะคะสำหรับเหรียญนี้ สวยค่ะบอกเงินต้องเป็นเงินนะคะค่ะสำหรับเหรียญไก่เนื้อเงินลงยาพิมพ์ใหญ่หลวงปู่สวงนะคะ สภาพสวยสภาพเดิมเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 950 ค่ะน่าใช้น่าบูชานะคะ สวยๆเดิมๆ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อฉาบวัดศรีสาคร จังหวัดสิงห์บุรี รุ่นสร้างเขื่อนเนื้อทองแดง สภาพสวย สวยเดิมนะคะน่าเก็บน่าบูชาค่ะผิวสวยผิววิ้งเลยนะคะ สำหรับเหรียญหลวงพ่อฉาบนะคะ วัดศรีสาครเหรียญสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 200 ค่ะน่าใช้น่าบูชานะคะ สวยๆเดิมๆ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ห่วงเชื่อม รุ่นภาวนา ปี 2558 เนื้อทองแดงต่อโค้ดหมายเลข สภาพสวย สภาพสวยเดิมนะคะน่าเก็บน่าบูชาค่ะ ผิววิ้งนะคะสำหรับเหรียญนี้ สำหรับเหรียญหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะสภาพสวยสภาพเดิมเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่500ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อพระไสยบรรจุกิ่งจังหวัดหนองคายกระไหลทองไม่ทราบปีสร้างสภาพสวยสภาพสวยเดิมนะคะน่าเก็บน่าบูชานะคะ ไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยเจอนะคะ แล้วสวยมากเลยนะคะสำหรับองค์นี้ค่ะสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อพระไสยนะคะสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่600ค่ะน่าเก็บน่าบูชานะคะสวยเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น พระปิดตายันยุ่งเนื้อตะกั่วไม่ทราบที่สภาพสวยสวยมากเลยนะคะน่าเสียดายไม่ทราบที่ค่ะ ด้านหลังเป็นยันยุ่งนะคะสวยจริงนะคะ สวยสมบูรณ์เลยนะคะสำหรับองค์นี้นะคะผิวเดิมๆนะคะค่ะสำหรับพระปิดตายันยุ่งเนื้อตะกั่วไม่ทราบที่สภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่750ค่ะสวยๆเดิมๆแบบนี้ก็อย่าปล่อยให้หลุดมือนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นนางกวักเนื้อดินหลังน้ำเต้าเจ้าคุณนอวัดเทพศิรินทร์สภาพสวยเดิมๆนะคะสำหรับองค์นี้น่าเก็บน่าบูชานะคะ นี่ค่ะด้านหลังเป็นยันน้ำเต้านะคะ สวยเดิมดูง่ายนะคะค่ะสำหรับนางกวักเนื้อดินหลังยันน้ำเต้าเจ้าคุณนอวัดเทพศิรินทร์สภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่600ค่ะน่าเก็บน่าบูชานะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระนาคปกเนื้อผงกุวัดมอนจังหวัดอ่างทองสภาพสวยเดิมๆนะคะองค์นี้เป็นกุนะคะกุวัดมอนนะคะเก่ามากนะคะ หายากนะคะเป็นพิมพ์ปกนะคะก็จะมีหลายพิมพ์ด้วยกันนะคะแต่พิมพ์นี้ก็จะเป็นพิมพ์นิยมหน่อยนะคะพิมพ์ปกค่ะค่ะสำหรับพระนาคปกเนื้อผงกุวัดมอนนะคะสวยเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่400ค่ะสวยเดิมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระปางไสยญาติเนื้อผงหลังยันเก่าไม่ทราบที่สภาพสวยสวยเดิมนะคะน่าเสียดายนะคะไม่ทราบที่นะคะ ด้านหลังก็จะมียันนะคะ เก่ามากนะคะ ไม่ทราบที่นะคะถ้าท่านใดทราบที่ก็จัดเลยนะคะค่ะสำหรับพระปางสายญาตินะคะเนื้อผงหลังยันเก่าไม่ทราบที่สภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะเก่าๆเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระผงวัดปราสาทบุญญาวาสกรุงเทพปี 2506 พิมพ์หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่าพิมพ์ใหญ่เลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้สภาพสวยดูง่ายน่าเก็บน่าบูชานะคะ สภาพสวยเดิมเลยนะคะสำหรับองค์นี้นะคะ เลี่ยมพลาสติกอย่างสวยพร้อมใช้เลยนะคะน่าใช้น่าบูชานะคะสำหรับองค์นี้นะคะหายากนะคะที่สำคัญดูง่ายนะคะปล่อยให้หลุดมือเลยนะคะถ้าท่านใดกำลังตามหานะคะค่ะสำหรับพระผงวัดปราสาทบุญญาวาสกรุงเทพนะคะพิมพ์หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่าพิมพ์ใหญ่สภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่ 1,600 ค่ะน่าใช้น่าบูชานะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นสิงงาแกะหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาทเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้สภาพสวย สวยเดิมแบบนี้ก็น่าเก็บน่าบูชาค่ะ สำหรับสิงงาแกะหลวงพ่อกวยนะคะวัดโคสิตารามสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่300ค่ะเลี่ยมเดิมพร้อมใช้นะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีเลี่ยมกรอบเดิมๆจากวัดสภาพสวยสวยเดิมนะคะน่าเก็บน่าบูชานะคะนี่ค่ะเลี่ยมสวยเลี่ยมเดิมจากวัดเลยนะคะด้านหลังก็จะเขียนว่าหลวงพ่อแพรนะคะสวยมากเลยนะคะ ล็อกเก็ตก็สวยสมบูรณ์นะคะนำไปใช้นำไปขึ้นคอได้เลยค่ะค่ะสำหรับล็อกเก็ตหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะคะจังหวัดสิงห์บุรีเลี่ยมกรอบเดิมๆจากวัดสภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่500ค่ะน่าใช้น่าบูชานะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญเพิร์ดหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองรุ่นบารมี91ปีปี 2537 เนื้อทองแดงนอกกล่องเดิมสภาพสวยสวยเดิมนะคะน่าเก็บน่าบูชาค่ะ เดิมๆเลยนะคะสำหรับเหรียญนี้เป็นทองแดงนอกนะคะ สวยมากนะคะค่ะสำหรับเหรียญเพิร์ดหลวงพ่อแพรนะคะเนื้อทองแดงนอกสภาพสวยสภาพเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่550ค่ะน่าใช้น่าบูชานะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพระสังกัจจายกระไหลทองปี 2518 รุ่น 1 หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองตอกโค้ดสภาพสวยสภาพสวยนะคะน่าเก็บน่าบูชาค่ะ ตอกโค้ดนะคะ สำหรับเหรียญพระสังกัจจายกระไหลทองนะคะรุ่น 1 หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองตอกโค้ดสภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่350ค่ะสวยเดิมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะก็จะเป็นพระชุดเลยนะคะสวยมากนะคะก็จะเป็นเหรียญหล่อดอกพิกุลหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองครบชุดนะคะ3องค์3เนื้อสภาพสวยเลี่ยมพลาสติกนะคะสภาพสวยนะคะต้องเลี่ยมพลาสติกไว้เลยนะคะ กันผิวเสียนะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมด3เนื้อ3เหรียญเลยค่ะสวยค่ะเดี๋ยวเรามาชมทีละเหรียญค่ะ เหรียญแรกนะคะจะเป็นกระไหล่เงินนะคะนี่ค่ะ รูปทรงสวยมากเลยนะคะสำหรับเหรียญนี้ เหรียญนี้จะเป็นกระไหล่ทองนะคะสวยนะคะ เดิมๆนะคะต้องเลี่ยมพลาสติกไว้นะคะจะได้คงความสวยไว้ค่ะ เหรียญที่3ก็เปรียบเหมือนกระไหล่นาคนะคะ ทองเงินนาคครบชุดนะคะ สวยค่ะเดิมๆนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญดอกพิกุลนะคะหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะคะครบชุดมี3องค์3เนื้อ ก็จะอยู่ที่ชุดละ 1,200 ค่ะนะเก็บหน้าสะสมนะคะสวยๆเดิมๆจัดมาให้ครบชุดเลยนะคะไม่ต้องตามหาเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะก็จะเป็นเหรียญดอกพิกุลเนื้อเงินหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองปี 2519 สภาพสวยสภาพสวยเดิมนะคะเป็นเนื้อเงินนะคะสำหรับเหรียญนี้เป็นเหรียญเล็กนะคะวันนี้ก็จัดมาถึง2เหรียญนะคะสวยทั้ง2เหรียญค่ะเดี๋ยวเรามาชมชัดๆค่ะ สวยมากเลยนะคะเหรียญนี้เป็นเนื้อเงินนะคะเลี่ยมใช้เลี่ยมคล้องคอนะคะสวยค่ะ ค่ะเหรียญที่2ก็สวยนะคะสวยทั้ง2เหรียญเลยนะคะสวยๆเดิมๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมนะคะเนื้อเงินค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญดอกพิกุลนะคะ เนื้อเงินหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะคะสภาพสวยนะคะก็จะอยู่ที่เหรียญละ550ค่ะสวยเดิมนะคะท่านใดนะคะจะรับทั้ง2เหรียญหรือว่าเหรียญเดียวก็ได้นะคะสวยเหมือนกันทั้ง2เหรียญเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จเนื้อผงพิมพ์7ชั้นวัดชโย จังหวัดอ่างทอง รุ่นประวัติศาสตร์ ปี 2531 หลังปั๊มตากล่องเดิมๆ สภาพสวย เดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ สวยมากเลยนะคะ องค์นี้เป็นพิมพ์นิยมนะคะ เป็นพิมพ์7ชั้นนะคะ ดูเนื้อสิคะ ผุดเป็นเม็ดเลยนะคะ สวยจริงนะคะสำหรับองค์นี้ค่ะ ด้านหลังก็จะปั๊มตานะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะหายากนะคะ ค่ะสำหรับพระสมเด็จนะคะ เนื้อผงพิมพ์7ชั้นวัดชโยรุ่นประวัติศาสตร์นะคะ หลังปั๊มตากล่องเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่550ค่ะน่าใช้น่าบูชานะคะ สวยๆเดิมๆ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวด อาจารย์นอง วัดทรายขาว จังหวัดปัตตานี ปลุกเสกปี 2514 เนื้อทองเหลืองรมดำ ต่อโค้ดใต้ฐานกล่องเดิม สวยเดิมนะคะ น่าเก็บน่าบูชานะคะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะ พระสวยพระเดิมเลยนะคะ สวยมากนะคะ เห็นไหมคะ ขึ้นชื่อว่าหลวงปู่ทวดนะคะ น่าใช้น่าเก็บทุกรุ่นนะคะ ค่ะ ใต้ฐานก็จะเขียนชื่อนะคะ อาจารย์นองวัดทรายขาวนะคะ พระสวยพระเดิมเลยนะคะ นี่ค่ะ ค่ะสำหรับรูปหล่อหลวงปู่ทวดอาจารย์นองวัดทรายขาวนะคะ สภาพสวยพร้อมกล่องเดิมๆ องค์นี้ก็จะอยู่ที่ 500 ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะ สวยๆเดิมๆ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระรูปเหมือนพิมพ์ใบโพเนื้อเงินหลวงพ่อสมชาย วัดเขาสุกิม จังหวัดจันทบุรี รุ่นสร้างเจดีย์กล่องเดิม สวยเดิมนะคะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะ เป็นเนื้อเงินนะคะ เป็นรูปเหมือนพิมพ์ใบโพนะคะ สวยมากเลยนะคะ น้ำหนักดีมากเลยนะคะสำหรับองค์นี้นะคะ เป็นเนื้อเงินสภาพสวยเดิมนะคะ สวยเดิมแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมนะคะ ค่ะสำหรับพระรูปเหมือนพิมพ์ใบโพเนื้อเงินหลวงพ่อสมชายวัดเขาสุกิมนะคะ สภาพสวยพร้อมกล่องเดิม องค์นี้ก็จะอยู่ที่ 700 ค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ พระสวยพระเดิม เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระกิ่งเนื้อเงินที่ระลึกฉลองอายุ 84 ปี หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง ปี 2532 ต่อโค้ดกล่องเดิมสภาพสวยดูง่าย น่าเก็บน่าบูชานะคะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ สวยมากเลยนะคะสำหรับองค์นี้นะคะ เป็นเนื้อเงินนะคะ องค์ใหญ่นะคะ สวยจริงนะคะ นี่ค่ะ กิ่งดังนะคะน่าเก็บน่าบูชานะคะ สภาพสวยสภาพเดิมเลยนะคะ เนื้อเงินก็ค่อนข้างที่จะโตนะคะสำหรับองค์นี้นะคะสำหรับพระกิ่งเนื้อเงินที่ระลึกฉลองอายุ 84 ปีหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะคะ ต่อโค้ดกล่องเดิม สภาพสวยดูง่ายองค์นี้ก็จะอยู่ที่ 5,500 ค่ะนะเก็บหน้าบูชานะคะ สวยๆกล่องเดิม เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระกิ่งลพบุรีรุ่งเรืองหลวงปู่เรืองวัดเขาสามยอด จังหวัดลพบุรี ปี 2541 เนื้อทองเหลืองต่อโค้ดหมายเลขกล่องเดิมๆนะเก็บหน้าบูชานะคะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะ สวยเดิมเลยนะคะ สวยมากนะคะ ศิลปะสวยนะคะสำหรับองค์นี้ตอกหมายเลขตอกโค้ดใต้ฐานนะคะ สวยมากนะคะ ศิลปะสวยนะคะ เป็นพระกิ่งลพบุรีนะคะ ค่ะสำหรับพระกิ่งลพบุรี รุ่งเรืองหลวงปู่เรืองวัดเขาสามยอดจังหวัดลพบุรีนะคะ สภาพสวยสภาพเดิมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่ 350 ค่ะนะใช้หน้าบูชานะคะ สวยๆเดิมๆ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ อ๋อสำหรับองค์นี้นะคะ กิ่งดังค่ะ เดี๋ยวท่านใดนะคะ จะสงสัยว่ากิ่งดังหรือไม่ องค์นี้กิ่งดังนะคะ ค่ะสำหรับเมื่อกี้เป็นเนื้อทองเหลืองแต่องค์นี้จะเป็น เนื้อเงินนะคะ ก็จะเป็นพระกิ่งหน้าลพบุรีอายุ 88 ปี รุ่นสร้างตึกหลวงพ่อแพร ปี 2535 หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองปลุกเสกเนื้อเงินพิมพ์ใหญ่กล่องเดิมดูง่ายน่าเก็บน่าบูชานะคะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะ สวยมากเลยนะคะสำหรับองค์นี้นะคะ เป็นเนื้อเงินนะคะ ศิลปะสวยมากเลยนะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะคะ อย่าปล่อยให้หลุดมือเลยนะคะ สวยจริงนะคะ แบบนี้ก็น่าเก็บน่าบูชานะคะ ค่ะสำหรับพระกิ่งหน้าลพบุรีนะคะ อายุ 88 ปีนะคะ รุ่นสร้างตึกหลวงพ่อแพรนะคะ วัดพิกุลทองเนื้อเงินพิมพ์ใหญ่กล่องเดิมดูง่ายองค์นี้ก็จะอยู่ที่ 2,500 ค่ะ สวยมากเลยนะคะนะเก็บหน้าบูชา เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะก็จะเป็นเลสข้อมือเนื้อเงินลงยารุ่นแรกปี 2561 หลวงพ่อฉาบวัดศรีสาคร จังหวัดสิงห์บุรี รุ่น 9 มงคล สมปรารถนาปี 2561 ต่อโค้ดหมายเลข 208 เส้นนี้ก็จะหนัก 4 บาทเลยนะคะ พร้อมกล่องเดิมๆ เส้นใหญ่มากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมชัดๆกันค่ะ ค่ะ เป็นเนื้อเงินลงยานะคะ เห็นไหมคะ ลงยาสีน้ำเงินนะคะ สวยนะคะสำหรับเส้นนี้นะคะ หนัก 4 บาทนะคะ เป็นเส้นใหญ่นะคะ เนื้อเงินนะคะ สวยมากเลยนะคะ เดิมๆค่ะ ความสวยก็ 100% เลยนะคะ นี่ค่ะ ไม่ได้ใช้งานนะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็จะเขียนรุ่น 1 นะคะ แล้วก็ตอกหมายเลข 208 นะคะ น่าใช้มากเลยนะคะ กับเลสสวยๆนะคะ สภาพเดิมๆนะคะ 4 บาทนะคะสำหรับเส้นนี้นะคะ ค่ะสำหรับเลสข้อมือเนื้อเงินลงยารุ่นแรกนะคะ หลวงพ่อฉาบวัดศรีสาครนะคะ น้ำหนัก 4 บาทกล่องเดิม เส้นนี้ก็จะอยู่ที่ 4,200 ค่ะน่าใช้น่าบูชาน่าเก็บน่าสะสมมากเลยนะคะ กล่องเดิมๆ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะ แล้วเราก็มาถึงชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะ ชิ้นสุดท้ายในวันนี้ก็จะเป็นปากัดชุดมหามงคล หลวงพ่อนวม วัดโพสีเจริญ จังหวัดสุพรรณบุรี ปี 2558 ครบชุด 5 ตัว กล่องเดิมๆ สวยเดิมนะคะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ เป็นพระบ้านๆ พระเก็บพระสะสมเลยนะคะ สวยมากเลยนะคะ เป็นปากัดชุดมหามงคลนะคะ นี่ค่ะ สวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมทีละองค์นะคะ ค่ะ ตัวแรกนะคะจะเป็นลงยาสีเหลืองนะคะ สวยนะคะ ตัวนี้ก็จะยาวนะคะ ประมาณ 1 นิ้วนะคะ สวยค่ะ ตัวที่2จะเป็นลงยาสีน้ำเงินนะคะ สวยค่ะ สวยมากเลยนะคะ ไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยเจอนะคะ ตัวนี้ไม่ได้ลงยานะคะ เหมือนเป็นเนื้อทองแดงนะคะ แต่สวยนะคะ เดิมๆค่ะ ตัวที่4นะคะ จะเป็นลงยาสีเขียวนะคะ ลงยาได้สวยมากเลยนะคะ น่าเก็บน่าบูชานะคะสำหรับตัวที่5นะคะ อยู่ตรงกลางนะคะ จะเป็นลงยาสีเขียวเข้มนะคะ สวยมากนะคะ ตัวนี้นะคะ ความยาวน่าจะเกือบ2นิ้วนะคะ เป็นตัวใหญ่อยู่ตัวกลางของกล่องเลยนะคะ กล่องนี้ชุดนี้ก็จะมีทั้งหมด5ตัวค่ะ ก็สวยหมดทุกตัวนะคะ ครบชุดแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมนะคะ จะเก็บไว้เองหรือมอบเป็นของขวัญของที่ระลึกก็ดีทั้งผู้ให้แล้วก็ผู้รับนะคะ ค่ะสำหรับปลากัดชุดมหามงคลหลวงพ่อนวมวัดโพสีเจริญนะคะ สภาพสวยสภาพเดิม 1 ชุดมี 5 ตัวชุดนี้ก็จะอยู่ที่ 3,000 ค่ะน่าใช้น่าบูชานะคะ กล่องเดิมๆค่ะ แล้วนี่ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะ ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 082-754-7110 หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 082-754-7110 ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง แล้วเราจะไปเปิดกรุพระร่วมกัน ขอบคุณมากค่ะ